อืม ค่ะ อืม อืม มาค่ะ กระท้อนแช่อิ่ม ตาชาววังค่ะ กระท้อนแช่อิ่มตาเจ้าชาววังชาววัง กระท้อนแช่อิ่ม ชาววังค่ะ กระท้อนปุยฝ้ายเนื้อฉ่ำกลมกลมรสชาติ หวานอมเปรี้ยวนิดๆค่ะขนาดสี่ร้อยกรัมนะคะขนาดสี่ร้อยกรัม ชาววังนี่เขามีผลไม้แช่อิ่มหลายอย่างนะคะ พุทรา พุทราแช่อิ่มของเขาก็อร่อยนะคะกรอบ กระท้อนแช่อิ่มก็อร่อยค่ะ ซื้อกินแล้วติดใจค่ะเลยเอามารีวิว ถ้าเพื่อนๆสนใจกดที่ด้านหลังได้เลยนะคะ กระท้อนแช่อิ่มชาววัง ซื้อมากินแล้วติดใจ รับประกันความอร่อย ดูซองทุ่งนี่ ทุ่งละสี่ร้อยกรัมซองทุ่งโอ้โหจานจานใหญ่ๆเลยค่ะนี่ดู เนื้อกระท้อนข้าวสวยเลยค่ะ เขาจะให้ พริกเกลือมาด้วยค่ะพริกเกลือของเขาอร่อยนะ อร่อยจริงๆพริกเกลือเขาไม่หวาน เขาใช้พริกเกลือมาด้วยค่ะดู ทำให้เขาทำพริกเกลือได้อร่อย <laughs> เราทำเองทำไม่อร่อย <laughs> พริกเกลือทุ่งใหญ่มาก อืมไม่ขี้เหนียวนะคะพริกเกลือเขาไม่ขี้เหนียวเลยค่ะดู ลองทุ่งกับเต็มถ้วย อืม อืมอืม อืม อร่อย เนื้อกระสอบไม่เละ เนื้อกระสอบไม่หนิม กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะมันต้องจิ้มก็ยังอร่อย อืม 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 พริกเกลือเขาอร่อยมาก ไม่หวาน ไม่ติดฟาด ไม่หวานมาก อมเปรี้ยวนิดนิดนิดเดียวจริงๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนื้อไม่พุ้ยค่ะ เนื้ออย่างกรอบกรอบให้ได้เคี้ยวค่ะ เนื้อไม่พุ้ยบ้านบางเจ้าเขาใช้อิ่มแบบเนี้ยยิงเป็นกระทอนี้นะเนื้อมันจะพุ้ยแบบพุ้ยแบบเละๆแย่ๆค่ะอันนี้ไม่พุ้ยนะคะเนื้ออย่างกรอบเด้งดูค่ะ อืม อืม อร่อย ยิงแช่เย็นยิงอร่อยค่ะกรอบ ชอบพริกเกลือเขาจริงๆอืม อืม อร่อยมาก อืม ซี่แบบนี้แต่ไม่ได้เผ็ดหมานะคะพริกเกลือเขา คือช่วงเช้าบางทีมันไม่ว่าน <laughs> กระถอนลอย รสชาติของเขาก็อร่อยนะกรอบ ตาชาววัง เขาลองเป็นนะ กระสอบไม่เละปกติเนื้อกระสอบมันจะหนิ่มอยู่แล้วมันน่าจะเละนี่ไม่เละเลยค่ะ อร่อยมาก อืม อืม อร่อย คนสนใจก็ตีตะกร้าเลยนะคะเดี๋ยวไปเพิ่งปักมุดไว้ให้ รับรองไม่ผิดหวัง อืม อืม